ความฉ่ำนะคะ แต่ว่าติดทนเลย คือสีสวยมาก สีขับผิวมากนะคะทำโทนสีออกมาได้ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ยอยากให้เห็นว่า stain สีของเขาอะมันแบบมันติดแน่นมาก เขาจะไม่สามารถปิดสีปากคล้ำได้แบบมิดชิด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลิปออกใหม่จากแบรนด์เมลินดานะคะทุกคน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะออกกันมาทั้งหมด 10 เฉดสีนะคะ น้องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อว่า MeilinDa Water Glowy Tint นะคะ แพ็กเกจเนี่ยก็คือมาน่ารักมากนะคะ ทุกคนทั้งตัวกล่องแล้วก็ตัวแท่งเลย จะมีความที่แบบดูเกาหลีเกาใจนะคะ แบบน่าใช้มากๆเลยสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ ทุกคนเขาเคลมว่าจะเป็นลิปที่มีความฉ่ำนะคะ แต่ว่าติดทนเลย แล้วก็เขาบอกว่ามีสัมผัสบางเบานะคะ เพราะว่าเนื้อลิปเนี่ยจะเป็นเนื้อน้ำนะคะ คือจะมีความทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าถ้าความฉ่ำหลุดไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะทิ้ง stain สีไว้ที่ปากของเราเนี่ยแบบชัดเจนเลย ซึ่งคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราอาจจะไม่ได้ทาลงบนปากให้ทุกคนดูแบบได้ครบทั้ง 10 เฉดสีนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเขาติดทนมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทาเบอร์ที่ชอบเบอร์ที่อยากจะป้ายยาให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมา swatch ที่แขนเนี่ยให้ทุกคนดูทั้ง 10 เฉดสีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสวอตกันเลยค่ะ สำหรับเบอร์ 03 นะคะ เขาจะเป็นชมพูตุ่นๆ ทุกคนมีความแบบนูดๆเบาๆนะคะ ไม่ได้นูดจ๋า คือจะเป็นชมพูที่มีความตุ่นผสมกับเหมือนจะมีความสดใสเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นโทนสีที่ดีทุกคนสีนี้คือละมุน คือสามารถทาได้หลายสถานการณ์ สามารถทาได้ทุกวันแบบ everyday look ก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 06 นะคะทุกคน โทนสีคือสวยมาก เขาจะเป็นสีชมพูที่เหมือนมีความอมม่วงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ติดดำ มันไม่ได้ดูแบบดูทึบๆอะทุกคน พอเอามาทาบนปากอะทุกคน เป็นโทนสีที่ขับผิวมาก เรารู้สึกว่าน้องตัวเนี้ยเป็นโทนสีที่เรายังไม่เคยมีอะทุกคน ซึ่งแบบสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 08 นะคะทุกคน โทนสีน้องเขาว่ามันจะเหมือนสีชมพูกลีบบัวที่มีความอมแดงนะคะ ซึ่งเป็นโทนสีที่ขับผิวมาก ทาแล้วแบบหน้าดูผ่องหน้าดูเด่นนะคะทุกคน เบอร์นี้แบบสวยมากๆเลยนะคะทุกคน พอมาทาบนปากอะคือแบบสีละมุนมาก เบอร์สุดท้ายนะคะทุกคน เบอร์ 10 เบอร์นี้คือสวยมาก เราชอบมากๆนะคะ น้องเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีแบบออกแดงเชอร์รี่นะคะทุกคน คือสีสวยมาก สีขับผิวมากนะคะ เป็น feel แบบไอดอลเกาหลีเลย พอมันมีความฉ่ำด้วยอะทุกคน มันทำให้ปากของเรามันดูอวบอิ่ม มันดูแบบสวยมากๆเลย มาสรุปกันนะคะทุกคนสำหรับลิปรุ่นใหม่จากแบรนด์เมลินดานะคะ สรุปง่ายๆเลยว่าเมลินดาทำออกมาได้ดีมาก อันดับแรกนะคะ จะเป็นในเรื่องของเนื้อลิปที่เขาเคลมว่าเป็นเนื้อน้ำ คือบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะอะไรเงี้ย คือมันจริงๆเราไม่รู้สึกถึงความเหนียวเนอะหนะไม่รู้สึกถึงความหนักปากนะคะ เป็นสัมผัสที่บางเบาทาง่ายเกลี่ยง่าย แล้วเราจะบอกว่าความฉ่ำของเขาอะทุกคน มันเป็นความฉ่ำที่สวยมาก ส่วนตัวเราอะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทาลิปกลอสสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอ มาทาตัวเนี้ยคือสวยมากทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นความฉ่ำที่รู้สึกว่ามันเกาะติดกับปาก มันไม่ได้แบบฉ่ำจนเกินเวอร์จนเกินไปนะคะ สวยแล้วมันทำให้ปากของเรามันดูอวบอิ่มขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นเนี้ยเมลินดาทำโทนสีออกมาได้ดีมาก คือจริงๆอ่ะสวยทุกสีเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเบอร์ที่เราเอามาแนะนำเนี่ยก็คือเป็นเบอร์ที่แบบเราชอบมากๆนะคะ คือรุ่นเนี้ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำมากๆทุกคน ถ้าใครแบบที่ชอบโทนสีไหนชอบเบอร์ไหนอ่ะคือตามได้เลยทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบความติดทนของเขากันนะคะ เนี่ยทุกคนพอเวลาที่เรา เม้มเขาลงไปเนี่ยความฉ่ำของเขาก็จะหลุดเห็นปะ แต่ว่ามันจะเป็นโทนสีที่ติดอยู่กับปากของเราแบบนี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนคือด้วยความที่เขาเป็นทินจะบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาจะไม่สามารถปิดสีปากคล้ำได้แบบมิดชิดอะไรขนาดนั้นนะคะ ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่ปากคล้ำนะคะ คือถึงแม้จะเป็นโทนสีที่มีความเข้มแบบนี้มันก็ไม่ได้ปิดได้แบบมิดชิดคือไม่เห็นเลยนะคะ มันก็เห็นนะคะ ทุกคนแต่เนี่ยก็คือเพิ่มเติมให้สำหรับใครที่อาจจะมีปากคล้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยพอจุ๊บสัก2ครั้งเนี่ยก็คือจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนคือพอจุ๊บออกมามันก็จะไม่หลุดแล้วนะ คือมันจะเป็นสเตนสีที่ติดอยู่ที่ปากแหละเห็นปะ พอความฉ่ำมันหลุดออกไปนะคะ น้องสีเนี่ยก็จะติดอยู่ที่ปากของเราเลย นี่นะคะ ทุกคนปากที่ผ่านการกินขนมและการดูดน้ำคือลิปสติกโดยทั่วไปอะที่เราได้ทากันนะทุกคนเวลาเรากินน้ำกินแบบกินกับแก้วหรือว่าจะกินกับหลอดอะมันจะหลุดออกมาอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยอยากให้เห็นว่าสเตนสีของเขาอะมันติดแน่นมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าน้องเขาจะอยู่ติดทนแบบไปได้ตลอดทั้งวันนะคะ ทุกคนถ้าเราไปกินข้าวไปกินแบบของที่มันมีความมันของทอดอะไรแบบเนี้ยน้องเขาก็แบบต้องหลุดอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ทดสอบให้ดูนะคะว่าคือเมลินดาทำออกมาแบบความติดทนของสเตนสีดีมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครที่อยากได้ลิปติดทนสักตัวตัวเนี้ยก็คือแนะนำเลยนะคะ แล้วก็อยากได้แบบความปากฉ่ำด้วยอยากได้โทนสีสวยสีแบบออกสายเกานะคะ ทุกคนรุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆ แนะนำให้ไปตามเลยนะคะสำหรับน้องตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 199 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนไปตามกันนะแนะนำมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับการรีวิวลิปรุ่นใหม่จากแบรนด์เมลินดานะคะ ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ